หากคิดจะเป็นผู้ให้ จงให้อย่างเต็มใจ ให้แล้วอย่าบ่น อย่าให้เพื่อหวังผล คาดหวังซะจนจิตใจว้าวุ่น จงให้เขาเพราะเราอยากให้ อย่าหวังสิ่งตอบแทนใดๆ แม้แต่คำขอบคุณ คิดอย่างนี้ ก็จะไม่มีเรื่องให้เคืองขุ่น แต่ถ้าเขาตอบแทนคุณ นั่นก็ถือว่าเป็นกำไร เกิดเป็นคน ต้องพึ่งพาตัวเองให้มาก อย่าคาดหวังอะไรจากผู้อื่น ลมหายใจเป็นของเรา อย่าเอาจมูกคนอื่นมาใส่ เวลาหายใจเข้า จะได้สุขใจ หายใจออก จะได้สบายใจ รู้ว่าไม่ดี แต่ก็ยังทำ รู้ว่าเป็นกรรม แต่ก็ยังก่อ รู้ว่าบาป แต่ไม่รู้จักพอ คนเราก็เป็นแบบนี้หนอ รู้ทุกอย่าง แต่ไม่รู้จักห้ามใจตัวเอง คนจะดี ไม่ใช่ดีที่ชาติตระกูล ไม่ใช่ดีเพราะมีสมบัติ ไม่ใช่ดีเพราะการแต่งกาย แต่คนจะดีได้ เพราะการกระทำ คนเราเลือกที่จะเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำดีได้ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเจอคนตกต่ำ จงอย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติม จงมีเมตตาต่อกันไว้ เพราะเราก็อาจมีวันที่ตกต่ำได้เช่นกัน